สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับรายการปันน้ำใจต้านภัยมะเร็งนะครับรายการที่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับวันนี้มาพบกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้อีกหนึ่งรายนะครับก็คือคุณพรสวรรค์หรือชื่อเล่นว่าคุณปลานะครับก่อนหนึ่งขออนุญาตสวัสดีคุณปลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีนะคะ ชื่อพรสวรรค์พึ่งอ้อนะคะ ชื่อเล่นชื่อปาค่ะ
อยากให้คุณปลาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้คุณปลาป่วยเป็นมะเร็งชนิดไหน เป็นระยะขั้นไหนถ้าพอจะทราบนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยได้ผ่านการรักษาอะไรมาแล้วบ้างครับ
เป็นผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกนะคะ ระยะสาม สาม บี ค่ะ แล้วก็การรักษาคือจบหมดแล้ว แล้วก็มา มาป่วยอีกเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสามนะคะ แล้วก็เอ่อฉายแสงมาโดนลำไส้ใหญ่ขาดนะคะ ก็เลยต้องเอ่อมีถุงทวารเทียมหน้าท้องตลอดชีวิต
ครับ เอ่อรอบแรกที่ที่ทำการรักษาจบไปเนี่ยจบไปเมื่อประมาณสักกี่ปีได้แล้วครับ
สิบปีนะคะ
ประมาณสิบปีคือป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับแล้วก็ต่อมามีปัญหาไอ้ที่บอกว่าเป็นเรื่องไตวายเนี่ยเกี่ยวข้องกับการรักษาหรือว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นแทรกซ้อนขึ้นมาหรือยังไงครับ
เอ่อจากการให้คีโมค่ะ พอให้คีโมเข็มแรกปุ๊บ ไตก็ขึ้นมาสามเลย ก็คือเป็นไตวายระยะสามเลย
อ่าฮะอ่าฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องที่ไปฉายแสงแล้วก็เอ่อ
โดนลำไส้ใหญ่
ลำไส้ อ่าลำไส้ใหญ่มีปัญหาทะลุ
ค่ะ
โอเคแล้วก็เลย
เปื่อยขาดเลย
อ่าเปื่อยขาดไปเลยแล้วก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องมายกลำไส้ไว้ตรงหน้าท้องก็คือต้องเป็นถ่ายทางหน้าท้องตลอดชีวิตไปเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยยังเหลือการรักษาอะไรมาแล้วยังเหลือการรักษาอะไรต่อบ้างหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้คือทุกอย่างจบหมดแล้วอยู่ที่การติดตามอาอาการอย่างเดียว
ติดตามอาการค่ะ แล้วก็ไปพอดีว่าคลำแล้วเจอก้อนที่หน้าอก คุณหมอก็เลยนัดวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยค่ะ ให้ไปทำเมมโมแกรมดู เพราะว่าคุณหมอก็จับดูอ่ะ มันเป็นก้อนประมาณ ศูนย์จุดสาม เซนนะคะ
อืม
มันกระจายตัวอยู่
โอเค
ใช่
โอเคก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องรอพิสูจน์นะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าที่เล่ามาก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมสรุปไปนะครับก็คือเป็นมะเร็งปากมดลูกเนาะแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการรักษาจนไตวายแล้วก็หลังจากฉายแสงก็เป็นภาวะแทรกซ้อนจากการฉายแสงอีกก็เลยทำให้ต้องมีการเอ่อนำลำไส้มายกไว้ที่หน้าท้องก็คือถ่ายทางหน้าท้องตลอดชีวิตนะครับ
ใช่
อยากให้คุณปลานะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่ขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเนี่ย ตอนนี้มีความยากลำบากอย่างไรบ้างครับ
ปาโดนแฟนทิ้งไปได้ประมาณหกเดือนนะคะ แล้วก็ปกติแฟนก็จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ย แล้วตอนนี้คือเขาไม่ได้ช่วย แล้วถุงขับถ่ายหน้าท้องอ่ะ ปาต้องซื้อเองทุกเดือนค่ะ เดือนละสามพันกว่าบาททุกเดือน เพราะว่าปาไม่มีพบแพทย์แล้ว เพราะว่าปาไม่ได้เป็นผู้ป่วยลำไส้ ก็เลยไม่ได้มีการพบแพทย์ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำเรื่องเบิกได้ ก็เลยตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้แบบภาระมันเข้ามาเยอะค่ะ ต้องใช้จ่ายหาเงินเองทุกอย่างเลย
ครับ
ก็เลยขอความช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ตรงนี้เนี่ยต้องถามนิดนึงก่อนว่า เอ่อ ปกติเนี่ยคุณปา เอ่อ หลังจาก หลังจากป่วยแล้วเนี่ยรักษาจบแล้วเนี่ย เอ่อ ทำมาหาเลี้ยงชีพยังไงเอ่ย
ตอบได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ไลฟ์ขายเสื้อผ้า ไลฟ์ขายเสื้อผ้าหน้าเฟซอย่างเดียวค่ะ
อ๋อโอเค แล้วรายได้เป็นยังไงบ้างต่อเดือนเทียบแล้วประมาณสักเดือนละเท่าไหร่หรือยังไง
น้อยค่ะ บางวันก็ไม่ได้เลยสักบาทหนึ่ง บางวันก็ได้สี่ห้าร้อยบาทประมาณนี้ค่ะ ก็
ครับ
น้อย แต่ก่อนถ้าแฟนอยู่เขาก็จะแบบเขาจะเขาก็จะทำงานเขาก็จะมาช่วย
ครับ
แต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้มาช่วยแล้ว
ครับ
ก็เลยใช่ก็เลยต้องขอ
ก็มี มีอันนี้ มีอันนี้อันเดียวเนอะ คือหมายถึงอันที่เราสามารถมีรายได้มีอันนี้อย่างเดียวเนาะ
ค่ะอย่างเดียวเลย
โอเค แล้วนอกจาก นอกจากเรื่องของไอ้ ไอ้ ไอ้แป้นที่สำหรับขับถ่ายเนี่ย เดือนละประมาณ สามพัน บาทเนี่ย ยังมีความยากลำบากอย่างอื่นไหมครับ
ก็พวกค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะว่าต้องหาคนเดียวเองหมดเลยตอนนี้ค่ะแต่ก็ที่หลักๆก็คือที่มันหนักก็คือถุงขับถ่ายหน้าท้องเพราะว่าทุกเดือนคือเราใช้ทุกวันนะคะแล้ววันหนึ่งเอ่อสองวันปาเปลี่ยนทีอ่ะมันก็เยอะอะค่ะ
อือฮึ
มันก็สิบสองชุดต่อเดือน
โอเค
แล้วก็พวกกาวแปะกาวสเปรย์อะไรพวกเนี้ยมันก็ราคาสูง
สุดท้ายนี้อยากให้คุณปานะครับ ช่วยยืนยันกับผม กับคุณผู้ชมนะครับ ได้มั่นใจหน่อยนะครับว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ชื่อพรสวรรค์นะคะ พึ่งอ้อนะคะ ก็เรื่องราวที่ปาเล่ามาทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็ปาเป็นผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกระยะสามแล้วก็มีผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดนะคะ จากการฉายแสงพวกนี้นะคะ เข้ามาก็เลยทำให้เป็นผู้ป่วยที่เอ่อรายได้ไม่มีนอกจากการขายเสื้อผ้าแค่นั้นค่ะ ทุกอย่างคือเป็นเรื่องจริงหมด
ครับ ครับ ผมได้รับฟังเรื่องราวคุณปลานะครับ ได้เห็นถึงความยากลำบากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เนื่องจากพยายามที่จะรักษานะครับ ตามที่แพทย์กำหนดแล้ว แต่ว่ามันก็ดันเกิดผลเรื่องของความ ผลแทรกซ้อนจากการทั้งให้ยาเคมี แล้วก็ทั้งฉายแสงเลยนะครับ ทำให้การใช้ชีวิตนั้นยากลำบากมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องทางด้านครอบครัวส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำให้ เอ่อ ปัญหาทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อนะครับ ก็คือเรื่องของ เอ่ ถุง อ่า ถุงทั้งหน้าท้องก็ต้องมีการเปลี่ยนอยู่ทุกเดือนนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมทั้งค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆเนี่ยที่จะเข้ามาทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องดูแลตัวเอง ผมได้เห็นถึงความยากลำบากตรงนี้ ผมในฐานะของประธานมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ ผมก็จะได้มอบความช่วยเหลือเป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ที่ผมได้รับเงินบริจาคมาจากคุณผู้ชมนะครับ มอบให้กับคุณปลานะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วอยากจะช่วยเหลือคุณปลา ผมได้ขึ้นเบอร์บัญชี แล้วก็เบอร์มือถือไปที่ข้างจอนะครับ ถ้าใครอยากที่จะบริจาคก็สามารถบริจาคได้โดยตรงไปที่เบอร์บัญชีของคุณปลานะครับ หรือใครอยากจะให้ความช่วยเหลือในรูปแบบอื่น ท่านสามารถจะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ขึ้นอยู่ข้างจอด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ผมก็คงขออนุญาตที่เป็นกำลังใจนะครับ ได้เห็นถึงความยากลำบากและให้ได้เห็นถึงความใจสู้นะครับ ที่ว่าสู้กับการรักษามาแม้ว่าจะมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังสู้อยู่จนการรักษาจบสิ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องสู้ต่อไปแม้จะมีอุปสรรคทางด้านเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว อุปสรรคที่จะต้องต่อสู้เพียงลำพังนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะพอที่จะช่วยได้นะครับ แต่ก็คงจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ต้องขอความเห็นใจขอความเมตตาจากคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ผมก็ขออนุญาตที่จะไม่รบกวนเวลาของคุณปลานะครับ ที่จะอาจจะไปทำธุระอย่างอื่น เพราะว่านี่ตอนเราสัมภาษณ์ก็เป็นช่วงเย็นย่ำค่ำแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะจบการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ